ล้างกันอีกแล้วครับล้างกันไปอีก ตามมากันเรื่อยๆนี่ตลาดไทนะตลาดไทก็โอดบอกโอ้คิดถึงลุงตู่ลุงตู่กลับมาได้แล้วนะครับ นะแม่ค้าก็ถ่ายคลิปโอ้กล้วยนี่เหลือบานเหลือเต็มเลย นะ ไม่มีคนมาซื้อไม่มีคนมาอะไรเลยนะครับ อีกตลาดหนึ่งก็ตลาดไนท์บ้านเกาะอันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวนนทบุรีด้วย ก็แม่ค้าก็โพสต์บอกโอ้แต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้มันห่าง นะมันความคึกคักมันต่างกันมากเลยนะครับแต่ก่อนนี่มันคึกคักมากเลยนะแต่เดี๋ยวนี้นะแม่ค้านั่งมองกันหนึ่งกลุ่ม <laughs> นั่งมองตากันกรุบๆเลยเป็นกรุบๆนะทำไมมันต่างกันทำไมมันล้างกันอย่างนี้นะครับเริ่มล้างแล้วครับนะ โอ้โหดูสิฮะล้างกันไปเรื่อยๆนะมันจะทยอยล้างทยอยล้างกันไปเรื่อยๆ นะครับโอ้นี่ขนาดตลาดไทนะก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้กลับมาขายดีหรือยังหรือว่ายังล้างหรือว่ายังขายไม่ดีอยู่เหมือนเดิมก็ไม่รู้ เนี่ย นะครับ โอ้โห เศรษฐาทำให้ประเทศไทยกลายเป็นตลาดล้างได้ครับคิดดูสินะมันสุดยอดจริงๆไหมล่ะ นะ โอ้โห นะ ล้างกันขนาดนี้ แล้วจะอยู่กันยังไงครับเนี่ย นะเพราะตลาดไทยยังเงียบเลยคิดดูสินะตลาดไทยยังล้างแล้วที่อื่น ไม่ต้องพูดถึงฮะ ตลาดในบ้านเกาะก็ล้างแล้วตอนนี้ นะ ล้างไปทุกที่ครับ เตรียมล้างอะตลาดไหนเงียบๆไปเตรียมล้าง นะ มัน บางคนบอกโอ้ยให้ขายออนไลน์มันจะไปขายยังไง <laughs> ถามหน่อยมันจะขายยังไงว่าตลาดไทมันจะขายยังไงขายกล้วย50โลขายกล้วย100หวีอย่างเงี้ยมันจะไปขายยังไงวะ ฮะไอ้พวกที่ปากเก่งๆบอกโอ้เดี๋ยวนี้ก็ขายออนไลน์กันแล้วอ่ะ ไอ้อย่างบ้านเกาะเงี้ยตลาดในบ้านเกาะเงี้ยเจ๊เขาขายออนไลน์ยังไง นะ นะครับคนไม่เดินคนไม่ใช้จ่ายคนไม่อะไรครับตรงนี้ นะเงียบพาตลาดล้างกันไปหมด นะคนแบบเขียมอะรู้จักไหมคนเขียมอะ แล้วใกล้ปีใหม่ด้วยคนยิ่งเขียมกันใหญ่ตอนเนี้ย นะใช่ว่าปีใหม่นี่คนจะออกไปจับจ่ายนะ คนไปเยอะจริงนะไปจับ ไม่ได้ไปจับจ่ายนะคนไปเดินเล่น เนี่ยงานลอยกระทงงานอะไรเนี่ยแอดมินไปมาเนี่ย คนไปเยอะจริงครับแต่คนไม่จับจ่ายคนไม่มีเงินในกระเป๋าเยอะ นะคนจะซื้อจะใช้กันเฉพาะไอ้สิ่งที่มัน จำเป็นจริงๆนะ จะไปกินก็จะไปกินขนมจีนอย่างเงี้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย อิ่มแล้วก็พอแล้วก็ไม่ซื้ออะไรแล้ว นะฮะ นะครับเสื้อผ้าก็งดไว้ก่อนตอนนี้งดไว้ก่อนนะ หนาวๆก็ใส่เสื้อตัวเก่าๆไว้ก่อน นะครับเงินมันในกระเป๋ามันไม่มีไงมันไม่อู้ฟู่ไงไม่เหมือนลุงตู่ไง ลุงตู่เนี่ยโอ้โหจับจ่ายว่าเล่นเลย เงินในกระเป๋าก็มีเป็นว่าเล่น นะครับแล้วนี่มัน จะบอกว่าอะไรนะ มันยุค ขาลงด้วยโควิดด้วยมันก็ใช่มันก็ถูกต้องแต่ว่านะครับลุงตู่มันยังได้จับจ่ายไง ลุงตู่มันจะได้คนละครึ่งไง นึกออกไหม จะมาอ้างนู่นอ้างนี่นะไอ้พวกอ้างนู่นอ้างนี่นะเชิญอ้างตามสบายครับ เชิญเจ๊งตามสบายครับ <laughs> นะเนี่ยก็ปล่อยให้เจ๊งกันไปปล่อยให้ร้างกันไปนะสมัยหน้าจะได้คิดถึงลุงตู่หน่อย นะคิดถึงก็เท่านั้นแหละทำอะไรไม่ได้หรอกครับก็ร้างกันต่อไปอย่างนี้แหละ นะเจ๊งกันต่อไปนะครับ เอาไว้เข็ดเอาไว้เข็ดเนาะ นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ